ตอนนี้เนี่ยอีเวนต์ใหม่ก็เข้ามาแล้วนะ เหมือนว่าจะเป็นเชฟหมีนะทุกคน ฝั่งนี้บอกว่าต้องการน้ำผึ้ง3อัน อ๋อ ถ้ากดไปแล้วอ่ะมันจะหักน้ำผึ้งของเรา แล้วส่วนฝั่งนี้อ่ะอยากได้บลูเบอรี่ที่ติด pollinate น้ำหนัก 0.24 เพื่อเอามาทำอะไรอ่ะ มา craft หรอ อ๋อ เอามา craft รางวัลที่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็น flower seed pack ไปปลูกบลูเบอรี่กันดีกว่าทุกคน ปลูกไว้สัก4ต้นแล้วกันนะ เผื่อว่าแบบมันจะติด pollinate เออ ติด pollinate เยอะๆ ปุ๊บรดน้ำเข้าไปเลยรัวๆ น่าจะโตแล้วหรือเปล่าวะ คืออีเวนต์อะไรอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน ดูข้างจอดิ มันขึ้นแค่แบบอีเวนต์ผึ้งแล้วก็หลุมดำเองอะแต่หลุมดำมันหายไปแล้วนะ แล้วมันขึ้นมาได้ไง บลูเบอรี่ของเราติด pollinate แล้วทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไปทำการ craft ของกันจ้ะ เก็บไปเลยไปค้นหาบลูเบอรี่โอเค อันนี้นะ ใส่เข้าไป มันบอกให้เดินไปนะ เดินไปเลย แล้วก็น่าจะกดอันที่สองนะ Let's craft โอเค ได้แล้ว ได้แล้วปะอ๋อ ได้มาแล้ว นี่ไง เราได้เป็น flower seed pack จริงด้วย แล้วอันต่อไปคืออะไรอ่ะ ต้องการดอกทิวลิปมีโปะน่าจะมีนะ เออ นี่ไง ไปปลูกดอกทิวลิปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ข้างๆต้นบลูเบอรี่นี่แหละ เพราะว่ามันจะได้หาง่ายๆนะ step เดิมเลย ปลูกเยอะๆไว้ก่อน ปลูกไป กี่ต้นก็ว่ากันนะจ๊ะ โอเค น่าจะพอแล้วแหละประมาณนี้ แล้วติดแค่ดอกเดียว ดีนะปลูกไว้เยอะ บอกเลย ถ้าปลูกไว้แค่2ต้นเนี่ยไม่น่าติดอะเอาจริง เอาดอกทิวลิปไปใส่ไว้เลยนะ แต่ดูเหมือนว่าน้ำผึ้งเราไม่พอ แต่ว่าเราเอามาทำไว้แล้วอะเก็บมากดตรงนี้ แล้วก็ไป craft กันดีกว่า ได้เป็นกล่อง honey ปะเป็นกล่องใหม่เหรอ เปิดเราจะได้อะไรอ่ะ เอามาก่อนละกัน ในร้าน Honey Shop เนี่ยมีพืชใหม่มาขายด้วยนะ แต่ว่าเราก็ซื้อๆไปก่อนละกัน เพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าต้นยังไงนะ แล้วก็มีเครื่องสแกนด้วย เครื่องสแกนเนี่ยเคยเห็นผ่านๆอยู่นะ แบบสแกนแล้วก็จะทำให้ผล pollinate เข้ามาในตัวเรา แล้วก็มีเสาด้วย เสาอันนี้ยังไม่รู้ว่าทำอะไร แต่น่าจะคล้ายๆกับอีเวนท์ที่แล้วแหละ เดี๋ยวมาเปิดไข่กันดีกว่า เราฟักไข่ไว้5ฟองนะ ฟองแรกดูซิได้อะไร ขออย่าเกลือเฮ้อะ honey bee เออ ก็ดีกว่าแบบตัวธรรมดาแล้ววะ ใบที่2ได้อะไร เหมือนเดิม พอละมั้ง <laughs> 3ตัว พอเหอะพี่ อ่ะโอ้ตัว basic อันสุดท้ายละ ขอเหอะ ราชินีผึ้ง มาที ไป โอ้เฮ้ย พอเลยพอ เดี๋ยวไปเปิดกล่องที่เราได้มาใหม่กันเลยดีกว่า ถึงเวลาแล้วนะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ อยู่ในของตกแต่งเหรอ เฮ้ย ก็น่าจะใช่นะ กล่องพวกนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นของตกแต่งอยู่แล้ว แต่กี้เราได้อะไรมาวะอุ้ย เชี่ยสวย สวยเลย ไหนดูสิ เดี๋ยวนะ อุ้ย เป็นภาพวาดเหรอ สวยนะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็อีกหลายๆกล่องเรายังไม่ได้เปิดเลยนะทุกคน อันแรกก็เกลือละ โอ้โห ถามจริงเหอะ โอ้โห what ขอร้องเหอะพี่ อันเนี้ย อุ๊ย ได้โหลน้ำผึ้ง มันต้องได้ของดีสักอันละวะ เสา นี่ไง มาแล้วมาแล้ว ดวงเราเริ่มมา นี่ไง โอ้โห ได้ในของเดิมๆได้อะไรอะรูปปั้นเหรอ นี่ไง นี่ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่ละกัน อ่ะยังได้ยังได้ กล่องสุดท้ายดูซิน้ำพุเราจะมาไหม นี่ไง เรามีไข่อยู่7ใบ แต่ว่าเราวางได้แค่5ใบนะ ก็วางไปก่อน5ใบ เดี๋ยวเอากีวีใส่ไปเลย จะได้ฟักไวๆ วาง อุ้ยบ้านใครอะสวยเกิน สวยเกินครับ ต้องกดไลค์เลยนะ หลังเนี้ย เอาไปเลยครับ สวยมากเฮ้ยหรือว่าเราจะสร้างแบบนี้ดีวะทุกคน แต่ไม่ใช่ EP นี้นะ EP นี้ขอพักก่อนละกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าที่เราได้เนี่ย มันดีไหม เราก็ลืมเหมือนกันแต่จำได้ว่าก็ดีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวซื้อไว้ก่อน อันไหนวะ อันนี้ bee podium มีโอกาสออก 11% นะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็โอเคแล้วแหละ ต่อไปต้องการกุหลาบ 1.4 กิโล กุหลาบของเราปลูกไว้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักอาจจะพอไหม นี่ปลูกไว้2ต้น ต้องมีสักอันแหละที่พอ rose pollinate rose พอปะวะ เดี๋ยวไม่ถึงสักอันเลย ไม่ถึงสักอันจริงนะเนี่ย ไอ้เท่าไหร่ โอ้โห แย่แล้วทุกคน กุหลาบเราน้ำหนักไม่ถึงอะทำไงดีวะ เดี๋ยว มีอีกยังเก็บไม่หมด เก็บให้หมด ตอนแรกคิดว่าจะฟุกได้ดอกใหญ่ๆสักดอกอะไรเงี้ย เดี๋ยวลากไปดูนะน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย โห หายากอยู่นะเนี่ย 1.4 กิโลอะ ถ้ามันสะสมได้อะจะดีนะ แต่มันสะสมไม่ได้ไงทุกคน ใช่ไม่พอว่ะ แล้วดูอันนี้นะ 1.39 เกือบถึงอะ เดี๋ยวลองไปให้ดูเผื่อว่ามันฟุกได้นะจะแบบว่าอุ๊ยเอาได้เฉย เอาเลยเอาเลยครับ นี่ค่ะมาเลย ต่อไปแครอทติด pollinate เรามีทุกคนเรามีปลูกไว้แล้วเรียบร้อย เขาเรียกว่ารู้การไกล ยังไงน้ำหนักก็พอมันแค่ 0.3 เองอะไปครับ ชิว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  quest นี้ เอาลืม อย่าบอกนะน้ำหนักไม่พอ นี่ไง โอ้โห ตาถั่วโอ้โหพอดีเลย 0.33 นี่ไงเขาเรียกคำนวณมาแล้วอันนี้ ต้องการ 5 อัน อุ้ย เมล็ดอะไรอะ ดอกมานูก้า เป็นแบบไหนอะ เดี๋ยวรับมาก่อน craft เลย ดอกมันตุก้า เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปได้ไข่ได้ไข่อันนี้ ต่อไปได้ไข่แดงทุกคนต้องการอะไรอะสตรอเบอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูนะ ดอกไม้ที่มาใหม่ ขอเอาไข่อันนี้ก่อนละกัน สตรอเบอรี่เหรอ มีนี่ไงโคตรเยอะ เก็บไว้ก่อนละกัน เฮ้ย เผื่อได้ทุกคน นี่นะ 3.04 เผื่อได้ ว้ายจะได้จริง โอเคโอเค เติมเลยตื่นเต้นว่ะ ถ้าเราเปิดเราได้ตัว rare ๆนี่คือแบบ งงเลยนะ ได้มาแล้ว ว้าว นี่นี่นี่ ถ้าเราได้ผึ้งแดงอ่ะ บอกเลยวันนี้ไม่เกลือ เราได้มาแล้วทุกคน โอ้โหแต่เราฟักไข่อันนี้ไป5ฟองเลยดิไม่พออ่ะ น่าจะต้องรออีกนานเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอได้รอได้ เดี๋ยวไปดูดอกไม้ที่เราได้มาเลย ได้3เมล็ดเลยนะ เดี๋ยวลองไปปลูกกันสักหน่อยดีกว่า ลองสักเมล็ดเดียวก็พอนะทุกคน ปักสปริงเกอร์สักหน่อยดีกว่า เอา godly ไปหนึ่งแล้วกัน เครื่องรดน้ำ อ้าวโตแล้วเหรอ ดอกเป็นไงอ่ะ ดอกสีแดง ขาวแดง ปึ๊บเก็บมาเลยละกัน นี่ไง ว้าว ดอกเดียว40,000โอเค ก็โอเคอยู่นะ เก็บได้ครั้งเดียวเหรอ โอ้โห เราไม่น่ารีบเก็บดีนะ ปลูกแค่ดอกเดียว ตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดไข่ได้แล้วนะ พอเปิดเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาไข่ที่เราได้มาใหม่เนี่ยมาฟักกันนะ ใบแรกดูซิ ได้อะไร queen bee มาไหม โอ้โห เหมือนว่าเราจะเป็นลูกรัก honey bee นะทุกคน ได้มารัวๆเลย โอ้โห อ่ะ ใบต่อไป โอ้โห อยากได้ดีๆบ้างอ่ะ เอาใบต่อไปกันเลย ขอเธอ ขอเธอ ขอตัวดีๆ โอ้ย ทุกคนมีใครอยากได้ไหม honey bee มีใครอยากได้ไหม ไม่ไหวจริง ได้เยอะเกินอ่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะ ได้อะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไข่ที่เราได้เนี่ยวางไปเลยนะ ใช้เวลาฟักประมาณ 4 ชั่วโมงนะทุกคน รอไปเลยยาวๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนที่ไข่เนี่ยพร้อมเปิดเลยละกัน มาดูกันว่าการเปิดไข่ในรอบนี้เนี่ยจะเกลือหรือไม่ เพราะเราเกลือมาทางคลิปแล้วนะทุกคน ถ้ารอบนี้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โอเคตามนั้น สรุปเลยนะทุกคน เกลือได้ตัวที่แบบกากสุดอะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย